อากาศหนาวค่ะทุกคนมาจิบกาแฟ <laughs> หลังจากเฮ็ดคอนเทนต์แล้วได้นี่ หน้าสีดำเลยเด้อค่ะ อันนี้คือถ่านกับถ่านอีหลีค่ะทุกคนบ่แม่นอันใส่เอฟเฟกต์อีหยังเด้อใส่ถ่านนั่นอีหลีนี่แหละถ่าน <laughs> จากถ่านจากหม้อหม้อกาต้มน้ำเลยค่ะเลยมาใส่นี้นะเฮ็ดคลิปเพิ่งจะแล้วนะ อย่าพาว่ากันเด้ออยากอายมีคนผ่าน <laughs> ลงทุนขนาดไหนลงทุนมากดูค่ะ อืม ยอมสิวขึ้น ยอมแบบว่า เออฉันยอมทำเพื่อสิ่งนี้อ่ะเออ ถ้าเราทำคลิปถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอ่ะ มันจะออกมาด้วยใจอ่ะ มันต้องมันต้องแบบ เสียสละ ถ้าทำก็คือแบบจริง ๆ จังๆ ให้มันสมจริงอ่ะเหมือนเหมือนเอาถ่านมาใส่หน้าเออมันก็ต้องเอาถ่านจริง ๆ ที่มาใส่หน้า แล้วก็ล้มก็ต้องล้มจริงๆอะให้มันสมจริงอะเหมือนเราดูละครนะคะถ้าเราทำอะไรแล้วมันดูสมจริงเราก็จะอยากดูสิ่งนั้นอะ <laughs> อันนี้อีหลีเลย เงินหลายลงทุนขนาดไหนทุกคนเผื่อเผื่อยอดวิวเนาะเผื่อเผื่อมันฟลุกไปแตกตรงแตกล้านจังซี่แตกแสนก็ได้จังซี่นะเนาะเออมาอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าให้เฮาตั้งใจเฮ็ดด้วยใจของเฮาเฮ็ดด้วยความที่เราอยากทำจริงๆอะอืมบ่ต้องแบบโอ๊ยเดี๋ยวสิวสิขึ้นเดี๋ยวอันบ่งามจังซี้อันนั้นตัดปัดทิ้งเลยค่ะเพราะว่าเราทำไปแล้วเราสามารถเช็ดออกล้างออกได้เราก็กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะบ่ต้องย้าน <laughs> ลงทุนไปก่อนค่ะเดี๋ยวชีวิตที่ดีมันสิตามมาเอง <laughs> ทุกอย่างคือการลงทุนค่ะการเฮ็ดหยังก็เราต้องลงทุนไปหมดค่ะ <laughs> แต่เราเราบ่ลงทุนเราบ่ลงแรงเราบ่เฮ็ดแบบจริงจัง มันสิบ่ได้ผลตอบแทนมันสิบ่ได้แบบ มันบ่ได้สมดังใจเราอะนะเออ ทุกอย่างต้องสมจริง <laughs> เราเป็นดาราเนาะเฮ็ดดีบ่ได้เด้อ <laughs> กาแฟหอมมาก หอมจริงๆยิ่งกินช่วงนี้อ่ะ โอ้โห อันนี้จะทำคลิปอาบน้ำอีกนะทุกคน <laughs> เงือดไหลไผเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ที่นี่ก็คือถ่านจริงๆและฉันก็คือตัวแสดงจริงๆที่ยอม เปื้อนถ่าน <laughs> บรรยากาศดีแห้งค่ะทุกคนลมพัดมาวีวีเลยลมแรงด้วยอากาศดีหนาวนะคะตัวนี้คือเปียกไปแล้วค่ะทำคลิปอาบน้ำไปแล้วคือตัวเราเปียกไปแล้วแต่เราก็ยอมแบบ อีกนิดนึงอ่ะเอ้าอืม อืมเดี๋ยวล่ะ ว่าสิเฮ็ดแล้วก็สิไปหาอาบน้ำ ยังหอนอยู่ เป็นจังไดกันแน่คะเป็นกำลังใจให้ซุซุคนเด้อสู้เอาเฮ็ดอีหยังถ้าเราตั้งใจอีหลีอะมันก็สิประสบความสำเร็จค่ะถ้าเราบ่ตั้งใจก็ให้มาปรับปรุงมันผิดพลาดหม้องใดแก้ไขเอาค่ะแก้ไขแล้วก็ ถ้ามันยังบ่ดีขึ้นก็ลอง ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเบิ่งว่ามันผิดหม้องใดหม้องใดอะนะ อืม ลองเบิ่งค่ะ ทุกอย่างมัน ถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเอง ไม่เห็นด้วย ไม่ประสบด้วยตัวเอง มันจะไม่รู้ว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน ทุกอย่างมันต้องลองรู้และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ